นี่ค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่ไร่ปัทมานะคะ
ไล่ปัชมา
เพราะว่าเรามาส่งน้ำหอมแล้วก็มาเอาเมล่อน
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ว้าวเป็นปลอดสารพิษด้วยนะ
ว้าวเนี่ยโอ้โห เจอแล้วถึงแล้ว
นี่คือใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปหู
ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
มันมีสวนด้วย
อุ้ย คนกางเต็นท์เต็มเลยอ่ะ
โอ
มี
้
ไร่ปัทมาเป็นลานกลางเต็นท์ได้นะทุกคน
โหบรรยากาศดีมากไปไป
ไป
let's go let's go เลย let's go
นี่นะครับเรามาถึงไร่แล้วเรามาดูกันครับ มีลานกางเต็นท์ โอ้ นู่นครับ กางเต็นท์กันเยอะแยะเต็มเลยนี่ครับ ไร่ปัทมา ไปเราเข้าไปดูเมล่อนกันครับ เล็กเป็นไง
บรรยากาศดีที่สุดในโลกเลย
โอ้โหดูคนกางเต็นท์เยอะมากๆวันนี้ เพราะว่าพ่อกับแม่มาแล้วเขาก่อนไม่ได้มา <laughs> ติดแฟน ไปเดี๋ยวเรามาดูรอบๆว้าว ร่มรื่นมาก นี่นะครับเรามาดู นี่เมล่อน ว้าว นี่เมล่อน ไม่ได้ขออนุญาตครับนี่ โอ้ ครับเป็นโรง โอ้โห ดิน โอ้เยอะครับดีครับ เดี๋ยวให้พี่ปัดมา หยิบเมล่อนให้นะครับ มาดูว่านู่นครับถุงละ600 บาท ใครว่างๆมาพักได้นะครับนี่ห้องน้ำ โอ้นู่นก็ห้องน้ำครับ นู่นครับ มีกระต๊อบไว้บริการมีบ้านพักอยู่ข้างบน มีลานกางเต็นท์อยู่ก็คนละ100 บาทนะครับ ว่างๆมากันได้ครับ ถึงแล้วมารอแล้ว
เมลอน
<laughs> ถึงตั้งนานแล้วกูถ่ายไปหลายคลิปแล้วเนี่ยมึงไม่รู้หรอก รอเมล่อนอยู่ ว้าวเดี๋ยวมาดูเมล่อนกัน เดี๋ยว ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรถ่ายรูปได้แล้วเมล่อนโอ้
วันนี้ปอกกินเลย
<laughs>
วันนี้ปอกกินเลย ขอบคุณค่ะ
มอนชมด
ค่ะ
ได้แล้วเมล่อน
ทำ
เป็นไงแพ็กเกจสวยด้วย
แม่ ไปตรงไหนตรงนี้ยังไม่ค่อยสวยตรงหญ้าๆนะ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะก็ไม่เห็น
ต่อเราได้เมล่อนแล้ว
ได้เมลอนละ ถ่ายรูปนะคะ
วันนี้เราจะมา ถ่ายให้ดูบรรยากาศสักหน่อยนึง โอ้แต่วันนี้คนกางเต็นท์มาอย่างนั้นเลยอะเพราะบรรยากาศมันดีกลางคืนอะ
นี่
เดี๋ยววันหลังต้องพาหนูเล็กมาบ้างแล้วเนี่ย
แล้วเคยมาตอนนั้นผมเท่าเนี้ย
ฮะ
ผมเท่าเนี้ย
เอาเมลอน
แล้วผม
เอาองุ่นมาตัวเดียว เอาไข่ดาวมาด้วย โอเค เอาเมล่อนถือไปเลย นู่นฟาร์มเมล่อน แต่ไม่เข้าไปหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนั่นแค่ดูแค่นี้พอเห็นต้นเมล่อนหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวปลอดสารแล้วเข้าไปดูไม่ได้ นี่
นี่มา ถ่ายรูปตรงไหน
นี่ โอเค สวยงาม จากนี่พามาดูวิวข้างหลังเมล่อนนะครับ ว้าวลานกางเต็นท์ตรงนี้สวยมาก นี่ ถ่ายรูปกันหน่อยนี่ครับบ้านพักมาดูครับ หลังละ600 บาทโอ้โห โคตรคุ้มครับหน้าบ้านมีชิงช้า แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารออกแบบ แนวสุดสุดคูลเลยครับ ไร่ปัทมา ตอนนั้นคลิปเราก็ไปย้อนดูได้ครับเราเคยมากางเต็นท์ไปแล้วบรรยากาศยามเช้าก็โอเค1 2 3ดูถ่ายรูปนี่ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับ มีไฟด้วย นี่ครับ ข้างหน้าบ้านเป็นระเบียงครับ แต่ไม่ได้อยู่ติดชายน้ำครับทางโน้นอยู่ติดชายน้ำครับ ก็คนเยอะครับเรา แต่ผมเคยมาถ่ายให้ดู งวดก่อนแล้วครับเข้าไปดูคลิป กางเต็นท์ของไร่ปัทมาได้ครับตามใจหนูเคยมากางแล้วแต่เราต้องมาอีกรอบหนึ่งครับ ก็อยู่นี่นี่ครับฟาร์มเมล่อน นี่เมล่อนเราได้กลับมาแล้ว2 ลูก โอเคเป็นไงคลิปนี้
สวยมากทุกคนอยากให้มาลองนะคะ ที่อะไรนะอำเภอหนองหญ้าปล้องเนาะเราเลยอะไรนะสหกรณ์หนองหญ้าปล้องอ่ะ
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรง
แถวๆนั้นแหละทุกคน
ปักหมุดมาเลยค่ะไร่ปัทมา
ปักหมุดไปเลย
ไล่แบบ
วัน
จุดกลางเต็นท์
อย่างดู
นี้แต่งตัวแนวมาก
แนวอะไร
แนวไฮโซ แนวกูใครจะว่า
ทรง street อดีตสกอย
ของสตรีทอดีตสกอยโอ้
ว่ะ เมื่อก่อนไปกางเต็นท์ก็ทรงซออะไร
ไป
ส่งซ้อมากลางเต็นท์
ส่งซอฟมากางเต็นท์
อันนี้ทรง street อดีตสกอย
ทุกคนคะมาชี้ได้นะคะนี่กิโลละ
แต่ต้องส่องจองล่วงหน้านะครับไม่ใช่ไม่ง่าย
ใช่ค่ะ ถ้าแบบมาดุมๆนะ
ไม่ได้นะอดนะ
อาจจะไม่ได้นะโอ
แต่ตรงนู้นอยากไปถ่ายเหมือนกันแหละแต่คนเยอะมากไว้เดี๋ยว
แต่คนเยอะนะคะไว้เรามากางดูมาถ่ายให้ดู
เราจะพา
เดี๋ยวเราจะ walk
คู่หูแฟนอะไรนะ
แฟนฉัน
แฟนฉันคู่หูแฟนฉัน
แฟนหูแฟน แล้วแฟนไม่มาวันเนี้ย
ไม่ได้มา
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยพาแฟนมากางนะไร่ปัทมาโอเคมาก
เราจะไปกางตรงนู้น
ไปลาไปด้วยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฟาร์มตามใจหนูจะพาไปไหนต่อทริปหน้า
ตามคลิปหน้า
อาจจะไป อาจจะ น่านไง